อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้วิชาทัศนศิลป์กลับมาพบกับคุณครู Asmas เช่นเคย โดยวันนี้นะคะ นักเรียนเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ชื่อหน่วยว่าสนุกกับงานพิมพ์ โดยเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ แม่พิมพ์ธรรมชาติ ก็คือการพิมพ์ภาพและประเภทของแม่พิมพ์นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กๆที่น่ารักของคุณครูอ่านดุอาก่อนเรียนพร้อมกันค่ะ رب زدني علما وارزقني فهما และอย่าลืมนำหนังสือศิลปะ ป.4 ขึ้นมานะคะ ดูควบคู่กับวิดีโอของคุณครูด้วยค่ะ จะได้เกิดความเข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค พร้อมกันแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าบทเรียนในวันนี้ คุณครูมีคำถามค่ะนักเรียน เอ แม่พิมพ์คืออะไรคะ ในความคิดของนักเรียน แม่พิมพ์นะคะ นักเรียนสามารถแบ่งได้สองประเภทด้วยกัน ประเภทที่ 1 ก็คือ แม่พิมพ์ธรรมชาติ ประเภทที่ 2 ก็คือ แม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ แล้วการพิมพ์ภาพล่ะคะคืออะไร การพิมพ์ภาพหมายถึงการประทับรอยของแม่พิมพ์ลงบนพื้นที่ราบ ซึ่งทำได้หลายวิธี เช่น กด ถู ฝน นั่นเองค่ะ เด็กๆจำไว้นะคะ งานพิมพ์ภาพทุกชนิดนะคะ ต้องใช้แม่พิมพ์เสมอ ถ้างานไหนไม่ใช้แม่พิมพ์นะคะ งานนั้นจะไม่ใช่งานพิมพ์ภาพนะคะ โอเคค่ะ นักเรียน เรามาดูเรียนรู้พร้อมกันในประเภทแรกค่ะ คือแม่พิมพ์ธรรมชาติ เอ๊ะ เด็กๆคะ เรามาดูสิคะว่าอะไรที่สามารถนำมาเป็นแม่พิมพ์ได้บ้าง อะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ใบไม้ มือ ดอกไม้ ก้านกล้วย เป็นต้นนะคะ ซึ่งสี่อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมานี้นะคะ เป็นแม่พิมพ์ที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเอง ที่เด็กๆสามารถนำมาใช้ในงานพิมพ์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ประเภทที่ 2 ค่ะ แม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาค่ะ เอ มีอะไรบ้างนะ ถูกต้องค่ะ ตราปั๊ม เครื่องปริ้น เหรียญ ฝาขวด ค่ะนักเรียน 4 อย่างที่คุณครูยกตัวอย่างมานี้นะคะ เป็นแม่พิมพ์ที่เกิดจากการสร้างของมนุษย์นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยจะคุ้นเคยในชีวิตประจำวันของเรานะคะ อย่างตราปั๊มนะคะ ก็จะเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือในแบบฝึกหัดที่คุณครูปั๊มว่าตรวจงานหรือเป็นรูปลายเซ็นของคุณครูนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ เรามาดูตัวอย่างการพิมพ์ภาพจากแม่พิมพ์ธรรมชาตินะคะ เป็นยังไงคะนักเรียน รูปแรกได้ภาพจากการพิมพ์ธรรมชาติจากอะไรคะ ก้านกล้วยถูกต้องค่ะ รูปที่สองล่ะคะ ได้มาจากดอกไม้นั่นเองค่ะ รูปที่สามล่ะคะ ได้มาจากนิ้วมือนั่นเองค่ะ รูปที่สี่ค่ะ ถูกต้องค่ะ ได้มาจากใบไม้นั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คือตัวอย่างงานพิมพ์นะคะ ที่ได้รับจากแม่พิมพ์ในธรรมชาตินั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการพิมพ์ภาพจากแม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ รูปแรกเกิดจากอะไรคะนักเรียน เกิดจากตราปั๊มนั่นเองค่ะ รูปที่สองล่ะคะ เกิดจากเครื่องปริ้นใช่ไหมคะ รูปที่สามล่ะคะ เกิดจากฝาขวด รูปที่สี่เกิดจากเหรียญ ใช่ค่ะ สี่อย่างเหล่านี้นะคะ เป็นงานพิมพ์ที่ได้มาจากแม่พิมพ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ โอเคค่ะนักเรียน สำหรับเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะ ก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับอาทิตย์หน้าคุณครูจะให้นักเรียนเตรียมวัสดุอุปกรณ์ เราจะมาลงมือปฏิบัติกัน งานพิมพ์จากแม่พิมพ์ต่างๆ นั่นเองค่ะ อินชาอัลลอฮ์นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ ดูอาหลังเลิกเรียนค่ะ سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ